โอ้ชิวๆค่ะไม่เยอะหรอก นี่ เออ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยโมสไปรื้อนะคะ ตู้เสื้อผ้าของปีเตอร์มานะคะก็คือสามีของโมสนั่นเองนะวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกรุนะคะเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือว่า ready to wear ของปีเตอร์กันค่ะเผื่อใครอยากได้ไอเดียซื้อเสื้อผ้าให้กับหนุ่มๆนะคะเป็นของขวัญวันปีใหม่หรือวันคริสต์มาสเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูกันค่ะอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะโอเคค่ะทุกคนโมสได้ไปรื้อตู้เสื้อผ้าของปีเตอร์มานะคะแล้วก็เลือกเสื้อผ้ามาบางส่วนนะคะที่วันนี้เนี่ยจะเอามาเปิดกรุให้ดูกันนะเพราะว่าถ้าเอามาหมดเนี่ยตายพอดีสองชั่วโมงก็อัดไม่เสร็จนะคะก็เลือกตัวที่คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียสำหรับหลายๆคนได้นะที่ใช้ได้จริงแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะเวลาที่ซื้อเสื้อผ้าหรือว่า ready to wear เนี่ยถ้าเกิดว่ามันราคาสูงเนี่ยซึ่งมันสูงแน่ๆอยู่แล้วแหละคุณก็จะได้ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงด้วยคุณผู้ชายด้วยนะคะใส่ด้วยกันซื้อทีเดียวเนี่ยคุ้มค่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่านะตัวนี้เนี่ยโมสจะแนะนำมากๆนะคะสามารถหาได้ที่ outlet นะคะของ Gucci นะก็คือนี่เลยอันนี้ก็แบรนด์ Gucci นะคะเป็นเสื้อยืด แบบนี้ค่ะทุกคนเป็น ทีเชิ้ตนะใส่ออกมาแล้วก็เลิศนะเนี่ย ก็คือถ้าเป็นผู้หญิงใส่ก็อาจจะแบบมัดตรงนี้เอาไว้นะคะให้มันแบบโชว์เอวนิดนึงนะคะก็สามารถใส่ออกมาได้ดูดีมากๆแล้วค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยมีด้วยกันหลายสีมากๆเลยนะคะมีทั้งสีดำนะคะสีขาวสีเทานะคะเทาเข้มเทาอ่อนเนี่ยมีเยอะเลยก็สามารถไปดูได้แถมราคาไม่แพงด้วยไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะคะตอนโมสซื้อเนี่ยประมาณร้อยยูโรเองมั้งตอนนี้น่าจะขึ้นแล้วเพราะว่ารุ่นนี้ขึ้นทุกปีค่ะตรงหน้าด้านหน้าก็จะสกรีนคำว่า Gucci นะคะตัวนี้ค่ะก็มีป้ายปกตินะอันนี้เป็นผ้า cotton นะโมสรู้สึกว่าน่าจะเป็นผ้า cotton ทำให้มันสามารถแบบทำความสะอาดได้ง่ายค่ะนี่อย่างที่โมสสอนไปในคลิปก่อนๆนะคะคุณสามารถดูตรงนี้ได้เลยว่าทำความสะอาดได้อย่างไรบ้างแล้วก็วัสดุเป็นอะไรนะคะวัสดุเขาเป็น cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะวิธีซักก็สามารถซักมือได้ทำให้ไม่ต้องส่งร้านซักค่ะก็อาจจะซักมือซักกับน้ำนะคะน้ำอุณหภูมิปกตินะทุกคน แล้วก็แขวนสะบัดสะบัดตากได้เลยก็เอามาใช้ได้อีกนะคะแล้วก็ตัวต่อไปค่ะที่โมสไปค้นมาในกรุนะก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตต่างๆซึ่งเชิ้ตพวกนี้ค่ะโมสสามารถใส่ด้วยได้เนื่องจากว่าไซส์เนี่ยมันเป็นผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ได้ไซส์ M ไซส์ L อะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัว จี จี Bloom นะคะหลายๆคนน่าจะคุ้นลายนี้เพราะว่าลายนี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในลายยอดฮิตนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในลายของขวดน้ำหอมที่เป็นกลิ่นยอดฮิตด้วยนะคะก็คือ จี จี Bloom นั่นเองนะคะนี่ตัวนี้ ซึ่งเป็นผ้าที่แบบผ้าโปร่งสบายนะเป็นผ้าคอตตอนเหมือนกันทำให้สามารถทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ เวลาใส่เนี่ยก็ใส่เป็นเสื้อคลุมก็ได้นะคะ หรือว่าใส่เป็นแบบว่าเสื้อเชิ้ตไปเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่เวลาที่โมสใส่เนี่ยโมสก็จะใส่ไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ผูกเอวขึ้นมานะคะ ให้มันแบบสั้นลงสั้นขึ้นมานิดนึงนะ เวลาใส่ก็จะได้ดูมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะ ตัวนี้จำราคาไม่ได้แล้วว่าซื้อมาเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ก็คือใส่คุ้มมากนะ แล้วก็เห็นปีเตอร์ใส่บ่อยมากๆเหมือนกันค่ะ ใส่กับยีนใส่กับกางเกงจ้ำธรรมดาก็สวยนะคะจ้ำอะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นทางการมาก แล้วตัวต่อไปค่ะ ยังอยู่กันที่ Gucci ค่ะทุกคน นี่ อันนี้เนี่ยโมสเอาออกมาในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โมสชอบมากๆ เพราะว่าโมสซื้อมาเนี่ยกะว่าซื้อให้ปีเตอร์ใส่ใช่ไหมคะ แล้วตัวเองก็ได้ใส่ด้วย แล้วก็จริงๆค่ะได้ใส่แบบบ่อยมากๆเลยนะ เพราะว่าสีมันน่ารักแล้วมันก็ใส่ง่ายนะคะ แต่ว่าเวลาที่ใส่ไปเมืองไทยอะชอบโดนล้อว่าแบบจะไปตัดอ้อยที่ไหนอะทุกคน ก็ใส่อันนี้ใช่ไหมคะ ก็ใส่กับกางเกงยีนก็น่ารักแล้วค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่มดจะใส่เป็นเสื้อคลุมนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยใส่เป็นเกาะอกสั้นๆ ให้มันแบบเห็นตรงช่วงเอวนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เป็นเสื้อคลุมก็ออกมาดูดีแล้วค่ะ ใส่กับกางเกงยีนก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปความพิเศษของเขาก็คือนี่ เจ้าหูตัวผูกอย่างนี้นะคะ สองข้างมันไม่เท่ากันเห็นไหมคะ มันเป็นสั้นข้างยาวข้างนะ เพราะว่าปกติเราจะต้องผูกโบเนี่ยเป็นสองหูใช่ไหมแต่อันนี้ผูกแค่หูเดียวค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ปล่อยเอาไว้ได้เลยนะ ตัวนี้ก็จำราคาไม่ได้แล้วเหมือนกันต้องขอโทษจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนซื้อเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยจำราคาอยู่แล้วอ่ะ ก็เลย <laughs> ซื้อแล้วซื้อเลยอ่ะทุกคน ตัวนี้ก็ใส่ง่ายค่ะ ใครที่อยากจะได้เสื้อผ้าที่ใส่ด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าเวลาซื้อแบรนด์เนมเนี่ยซื้อใส่ด้วยกันเนี่ยราคามันก็เหมือนแบบเราหารครึ่งอะเนาะ แนะนำว่าให้ซื้อเป็นเสื้อเชิ้ตแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตที่มีกระดุมด้านหน้า เพราะว่ามันสามารถสไตล์ได้เยอะกว่าใส่ได้หลายแบบค่ะ ใส่เป็นเสื้อคลุมได้ ใส่เป็นเสื้อเดี่ยวๆก็ได้ ใส่ไปทำงานก็ยังได้เลยค่ะ และชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นสูทของคุณผู้ชายนะคะ อุ้ยป้าย ป้ายเกียร์ทุกคนไม้แขวน สูทของคุณผู้ชายนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสูทชุดสูทของ บี แอนด์ จี นะคะ หรือว่า Dolce Gabbana นั่นเองนะ รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นวินเทจไปแล้วนะทุกคน ไม่แน่ใจนะ ดูจากป้ายใครที่แบบมีความรู้เกี่ยวกับ Dolce Gabbana อาจจะบอกได้นะ โอ้อันนี้ก็เป็นตัวสูท ซึ่งสูทของผู้ชายของ Dolce Gabbana มสว่าเขาทำทรงออกมาได้ดีมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ดูแบบฟิตเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้ดูใหญ่เกินไป แต่ว่าในช่วงไหล่เนี่ยค่ะ เขาจะมีทรงไหล่ที่แบบใส่ออกมาแล้วดูดีมาก คือเป็นดูเป็นผู้ชายไหล่กว้างกำยำอ่ะ ถ้าใครที่มีหุ่นแบบผอมแห้งแรงน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่สูทของ Dolce Gabbana ใส่ปุ๊บออกมาคือแบบโอ้โห เหมือนคุณเข้ายิมมาแบบว่า ห้า วันต่อสัปดาห์อะไรอย่างนี้เลยนะ ใส่มาแล้วดูดีไม่ได้ทำให้ตัวแบบว่าดู ห่อเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องเลือกไซส์ดีๆนะคะ ไซส์ที่ถูกต้องเนี่ยเวลาใส่เนี่ยอาจจะติดแขนนิดนึง มันจะยกไหล่ยากนิดนึงค่ะ อันนั้นคือไซส์ที่พอดี สามารถใส่ใน casual ได้โมสเอามาใส่เป็นแบบว่าในวันปกติอะไรเงี้ยนะคะ บางวันที่ใส่กางเกงสีขาวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้านในเนี่ยอาจจะเป็นเสื้อผ้าน้อยชิ้นแบบเกาะอกอะไรเงี้ยค่ะโมสก็เอาเนี้ยมาใส่คลุมเหมือนเป็นสูท oversize เนี่ยก็สามารถใส่ด้วยกันได้สำหรับชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้เนี่ยยังไม่เคยใส่เลยค่ะ อันนี้ก็คือเสื้อยืดอีกเหมือนกันโมสชอบซื้อเสื้อยืดมากเลยนะ เพราะว่าเหมือนเราได้ใส่ด้วยอะไรเงี้ย อันนี้เป็นของ Michael Kors นะคะ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นเขียนคำว่า Kors นะคะ ด้านหลังก็จะมี เอ็ม เค นะ เห็นทีไรก็นึกถึง เอ็ม เค Suki ทุกทีเลยอะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเรียบๆค่ะ ก็ใส่ได้ในทุกๆวันนะคะ ไม่ต้องเป็นทางการมาก แล้วชิ้นสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็ซื้อมายังไม่เคยใช้เลยอีกเหมือนกันค่ะ นี่เป็นเน็กไทนะคะของ Gucci อีกเช่นเดียวกันค่ะ นี่น่ารักนะ อันนี้จะมีความแบบเป็นวัยรุ่นหน่อยนะคะ ลายต่างๆอะไรแบบนี้นะ ก็จะดูมีความแบบเออมีสไตล์ จริงๆเขามีไทแบบเป็นไทสำเร็จรูปด้วยนะคะ แต่โมสว่าแบบนี้มันดีกว่า เพราะว่ามันสามารถแบบปรับได้ไซส์อะไรอย่างเงี้ย อยากให้มันยาว อยากให้มันสั้นอ่ะเราก็ผูกเองได้ อันนี้ซื้อมาไม่แพงค่ะ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าเอ่อน่าจะ ไม่ถึงหนึ่งร้อยยูโรอ่ะ ถ้าถึงก็อาจจะร้อยนิดๆเท่านั้นเองค่ะ ไม่แพงค่ะอันนี้ เพราะว่าเนคไทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าใครมองหาของขวัญสำหรับคุณผู้ชายนะ ก็จะแนะนำค่ะว่าให้ซื้อเนคไทเพราะว่าได้ใช้ในโอกาสพิเศษค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่เขาผูกเนี่ยเขาก็จะนึกถึงเรานั่นเองค่ะ แต่ผู้หญิงก็ใช้ได้นะ โมสก็บางทีอยากจะเอามาผูกให้มันเป็นโบอะไรแบบนี้เหมือนกัน วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนหวังว่าจะชอบกัน หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ใครที่อยากให้โมสเปิดกรุอะไรของใครอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ จริงๆ พวก small leather goods เนี่ยโมสก็มีเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่ายังไม่เคยเอามาเปิดกรุสักที ใครที่อยากดูค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้บอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวโมสจะได้เอามาเปิดกันถ้ามีคนสนใจเยอะๆ โอเคไหมคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยใครที่อยากเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับการช้อปปิ้งของแบรนด์เนมนะคะ ว่าแบบอยากได้ของถูกแบบนี้เนี่ยที่โมซื้อมาเนี่ยสามารถทำอย่างไรได้บ้าง หรืออยากได้ของที่เป็นของขวัญของสัมมนาคุณนะคะ วี ไอ พี Gift ต่างๆ จากร้านแบรนด์เนมเนี่ยจะต้องทำยังไงมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าโมสก็ทำคลิปบอกเอาไว้นะคะ ในช่อง Catzilla Most นี่เลยสามารถหาดูได้ในคลิปเก่าๆของช่องได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครขี้เกียจค่ะไม่อยากเข้าไปหานะก็สามารถกด description นะคะด้านล่างนี้เลยโมสวางลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ยอดฮิตนะคะการเข้าแบรนด์เนมครั้งแรกต้องทำตัวยังไงอะไรแบบนี้กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ รับรองว่า คุณจะได้รับความรู้ที่เรียกได้ว่าอัดแน่น แล้วก็หาฟังที่ไหนไม่ได้แน่นอนเลยค่ะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปต่อไปว่าโมสจะเอาอะไรเด็ดๆมาแชร์กันอีกนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ถ้าคุณชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจโมสด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าแค่หนึ่งไลค์ของคุณเนี่ยมันสามารถช่วยโมสนะคะ ให้ทำคลิปใหม่ๆได้เนี่ยเป็นกำลังใจให้โมสได้มากกว่าที่คุณคิดแน่นอนค่ะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ในคลิปหน้าโมสจะมาเปิดกรุอะไรให้ดูอีก อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย adios.